สภาพตอนหนาวๆนะคะวันนี้ เหมือนตอนเช้าจะหนาวกว่านี้เนาะตอนนี้เหมือนไม่ค่อยหนาวละ
ไม่ค่อยหนาวแล้วล่ะลงแล้วตอนนี้
ไม่
แม่งเอ้ยมาถึงซิดนีย์ มากินยำผลไม้ งงเลย
ไม่ใช่ซิดนีย์
อ้าวพูดผิด ตลอดถึงไหนแล้วหมู
ง่วงเกินอะ
ฮะ
ถึงไหนไม่รู้ ต้องไปถามพี่บิ๊กแล้ว
จะไปถามอ่าพี่ๆข้างหน้าดีกว่า กะ สวัสดีครับผมตีนะครับ ก็วันนี้ Pai Ka Tee ครับ อยู่ที่ Melbourne แล้วก็วันนี้เป็นอีกหนึ่งวันนะครับ วันที่อ่าที่อะไหรวะวันนี้อะไรวะหมู
วันนี้วันที่แปด
วันนี้เป็นวันที่สามนะครับ วันที่สามเพราะว่าวันแรกเราไปถึงเราก็ขับรถไปที่ Great Ocean Road แล้วก็วันที่สองเราก็ไปนอนไปขับกลับมาถ่ายรูปนู่นนี่นั่น แล้วก็มาอยู่ในเมืองนะครับ วันนี้วันที่สามเป็นวัน free day นะครับ ก็เลยแยกกับพี่ๆ เพราะว่าพี่ๆเขาจะไปกินกาแฟเราก็เลยจะไปกินข้าวเราเป็นสายแบบว่ากินของจุกจิกนู่นนี่นั่นนะก็นั่นแหละคราวนี้ก็เดี๋ยวยังไงจะพาไปกินร้านไหนแล้วก็เดี๋ยวจะไปถ่ายรูปบรรยากาศสวยๆในตัวเมืองให้ดูนะครับ นี่บรรยากาศโรงแรม อย่างเฟี้ยวเลยใช้ได้นะใช้ได้ Melbourne อากาศหนาวจัดเลยต้องแบบว่าใส่เสื้อแล้วก็มีเสื้อคลุมตลอดไม่เหมือนเมืองที่ผมมานะเมืองแคนนะโหร้อนก็ไงเดี๋ยวผมไปเจอกันที่ร้านข้าวนะครับ ฟังแปลกๆว่ะก็ยังไงเดี๋ยวพาไปเจอกันที่ร้านข้าวนะครับเอาเจอกันครับผม
เป็น story เผื่อมีใครเข้ามาดู
เออกูนี่
ที่ใหม่แต่ว่าอร่อยนะพี่บิ๊กอร่อยนะรสชาติเหมือนไทยเลย
อร่อยเลย
ลองกินดูดิ
กินก่อนแล้วกัน เดินมาหน่อยดิ
หนาวจังเลย แบบว่ารู้สึกว่าได้เป็นคนเมืองของจริง เพราะว่าปกติแล้วไม่เคยเดินเอามือล้วงกระเป๋าขนาดนี้ ไม่เหมือนจะย้อนแสง อันนี้อันนี้ไม่ย้อน สภาพตอนหนาวๆนะคะวันนี้ เหมือนตอนเช้าจะหนาวกว่านี้เนาะตอนนี้เหมือนไม่ค่อยหนาวละ
ไม่ค่อยหนาวแล้วล่ะลงแล้วตอนนี้
ไม่ค่อยหนาวแล้วเราก็หลงด้วยเราไปซื้อกลับไปซื้อช้อปปิ้งที่นี่มา อุ๊ยซาร่าแต่ว่าซาร่าไม่ได้ให้สปอนเซอร์ คราวนี้เตรียมชุดมาไม่พอด้วยเรื่องของเรื่องเราก็เลยมาซื้อเพิ่มเอาที่นี่ นี่นะคะ ก็บรรยากาศโดยรวมก็จะประมาณนี้ คนก็จะนี่ใน Melbourne นะคะ เขาจะมี tram ฟรีด้วยในละแวกเมืองก็เรายังไม่รู้เลยว่าขึ้นยังไงเนี่ยเดี๋ยววันนี้แหละเดี๋ยวเราจะลองไปขึ้นดู เพราะว่าเราจะมีออกไปนอกตัวเมืองนิดนึงเพื่อไปดูรองเท้าบอลของคนนี้ พอดีร้านเขาอยู่นอกเมือง วันนี้ก็อากาศหนาวพอตัว แต่เราคิดว่าตอนเช้าหนาวกว่านี้ ส่วนสำหรับของช้อปปิ้งหรอ ก็มีเยอะมีเกือบทุกแบรนด์แล้วก็ ละแวกนี้คนไทยก็เยอะเนอะพอๆกับคนจีนเลย
เยอะ เยอะคนแขกก็เยอะ คนไทยเยอะ
คนแขกคนไทยคนจีนเยอะมาก นี่ของช้อปปิ้งของเรา แล้วก็นู่น
ไป ไปเดินต่อปะ ไปเดินกันต่อดีกว่าไหม
หล่อจัง แฟนใครเนี่ย
อ้วนจังตอนนี้ เฮ้ยมาถึงซิดนีย์มากินยำผลไม้ งงเลย
ไม่ใช่ซิดนีย์
อ้าวพูดผิด เอาใหม่ได้ไหม
มาถึง Melbourne
มากินยำผลไม้ ผมนี่งงเลยเนี่ยโอ้แต่เริ่มไม่ขาแล้วเดี๋ยวกลับห้องก่อนยังไงเดี๋ยวจะพาไปที่ไหนต่อตอนเย็นไปกินอะไรนะครับ เดี๋ยวก็ไว้ติดตามรับชมกันนะครับผม แล้วเจอกันครับ อืมมาร้านอาหารอีกแล้ว
อาหารไทย
อาหารไทยอีกแล้ว
เนี่ยกินลาบเป็ด
เออ ก็เดี๋ยวมาสั่งอาหารไทยกินกันต่อนะครับเดี๋ยวรอดูว่าพวกเราจะสั่งอะไรกินกัน หนาวหนาว
หนาวมากแต่เรานั่งข้างนอกเพราะว่าข้างในคนมันแน่นเกิน
<laughs>
เรารู้สึกอึดอัดเราเลยออกมาอยู่ข้างนอกดีกว่า
เดี๋ยวเราสั่งกับข้าวนะ แล้วก็เดี๋ยวดูกับข้าวว่าจะเป็นอะไร แล้วเจอกันครับผม ลงหรือเปล่า เดี๋ยวไปดู
เราขึ้นแทมฟรี อืม
อร่อยปะ อร่อยปะ หวานนะ
อร่อยแต่ว่าไม่ค่อยหวาน
โอเค เฮ้ยมาแคนไม่มีเหรอลูกชิ้นปิ้ง
ไม่ค่อยมี
เออ ไปเดี๋ยวเขาไปเขาเดินเห็นแล้วนั่นแหละเดี๋ยวไป
เราจะไปกินเบียร์ใช่ไหม
เออเดี๋ยวไปจบที่ตรงนั้นแหละ
เราจะไปกินน้ำเก๊กฮวยใช่ไหม
ใช่
แต่ว่าเราจะเอาของกินจากร้านนี้เข้าไปได้ไหม
เดี๋ยวค่อยว่ากัน
เดี๋ยวเขาจะนั่งกินให้หมดเลย
อือฮึ
หมูเข้าไปก่อน
เดี๋ยวเจอกันนะครับผม กลับมาแล้วครับก็เมื่อคืนนะครับ เราไปจบที่ร้านอาหารนะ แล้วก็ตัดภาพไปดื่มนู่นนี่นั่นมันก็เลยทำให้แบบว่า ตื่นสายวันนี้ แล้วบวกกับว่าลงไปซื้อของช้อปปิ้งอะไรมาก็เลยไม่ได้ถ่ายอะไรมากครับเช้าวันนี้ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะรอพี่บิ๊กกับพี่ใหม่นะครับ แล้วก็จะไปเที่ยวที่ Brighton Beach นะครับ ว่าจะไปเดินชายหาดแล้วก็ไปถ่ายรูปนิดหน่อย บวกกับว่าอาจจะไปบินโดรนสวยๆ เอาภาพสวยๆ ให้เพื่อนๆชมนะครับ แต่ว่านั่นแหละ เดี๋ยวอีกสักพักนึงรอแดดร่มลมตกหน่อยครับ ก็จะไป นี่ตัวนี้กินอย่างเดียว อร่อยไหมหมู
หิวตลอดเวลา
หิวตลอดเวลา
อยากกินนั่นอยากกินนี่เยอะแยะไปหมด ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกัน เรากินเยอะเกิน
ก็นั่นแหละครับ เดี๋ยวเดี๋ยวไปถึงที่บีชแล้วเดี๋ยวไปถ่ายรูปอะไรให้ดูบรรยากาศสวยๆที่นู่นนะครับ ของคนเมืองก็ยังไงเดี๋ยวจะเอารูปภาพมาให้รับชมนะครับ เดี๋ยวไปรับชมกันเลยครับผม ตลอดถึงไหนแล้วหมู
อืม
ฮะ
ถึงไหนไม่รู้ ต้องไปถามพี่บิ๊กแล้ว
จะไปถามอ่าพี่ๆข้างหน้าดีกว่า พี่ใหม่ ถึงไหนแล้วครับ
ถึงไหนอะ
ถึงไหนแล้ว
เอออันถึงไหนนะ ถึงไหนนะ ถึงไหนนะมี
อุ๊ยพระอาทิตย์ทำไมมันดูใกล้จัง
อุ้ยไม่มันสวยจังอ่ะ
ไม่ใช่ที่หนูจะลุก
สวยสวย
สวยเลยแหละ
สวยมากเลยอ่ะ โห
สวยเลยตรงเนี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโดรนต้องขึ้นแล้ว
จังหวะแบบว่า
ได้ใช่ใช่จังหวะแบบพระอาทิตย์ตกพอดีเลย สวยสวย
Sometimes you know like when we you know like lost in Melbourne and then we found the hidden space.
นี่ นี่สวยจริงสวยจริง สวยจริง
อ้าวเราไม่ได้ไปที่สีสีกันแล้วเหรอ
นู่นเนี่ย บ้านสีสีตรงนู้น
อ๋อ
เดี๋ยวเขาถ่ายรูปกันก่อนยังไงยังไงเดี๋ยวเอาภาพสวยๆมาให้ชมครับ
เดี๋ยวเราก็ไป
สวยไหมหมู
สวยมาก
ถือให้หน่อยดิ เอาไป
ตาสุด
เอาไปบรรยายดิ
ๆมันใหญ่
มันแย่ว่าอะไร ฉันไม่ได้รูปเลย ฉันไม่ได้รูปเลย
<laughs> มันมีแต่ว่าคนอื่นได้รูป
ฉันไม่ได้รูปเลยเขาสวยสวยยืนสวยสุด
<laughs> พี่ใหม่บอกว่าไม่มาด้วยแล้วนะกับสองคนนี้ เพราะว่าถ่ายรูปไม่ได้เรื่องเลย
เขาสวยเขาสวย
จริงๆสวยมากนะวันเนี้ย
ไหนคนนั้นเขายืนเผลอๆด้วย
สวยเขายืนเบอร์เบอร์ก็ยืนแบบว่าเอ้ยฉันไม่ได้เลยอ่ะฉันได้รูป
สวยเลย คนอื่นไม่ได้รูปแต่ว่าเราได้รูป <laughs>
ไม่ว่าทริปต่อไปไม่ต้องชวนมานะ
ใครไม่ได้ไม่รู้แต่ว่าเราได้
บรรยากาศดีดีเนาะ
ใช่ หนาวมาก
โรแมนติกสุดๆเหมือนจะไม่สบาย
<laughs> น้ำมูกไหลละ
เราไปไหนต่อเนี่ยพี่ เดี๋ยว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 พาไปที่อื่นต่อนะครับผม
ไป
มาอีกแล้วครับ ยังยังไม่ได้ไป มันมีควันด้วยวะพี่ บ้านสีเราอยู่ตรงไหนวะพี่ มันผ่านมาแล้ว
มันไปไหนกันวะพวกนั้นนะมันเดินเหมือนมันรู้อะ
มันเดินเหมือนมันรู้ โอ้แต่แสงสวยสวย ก็ บ้านสีสีไม่ได้ไปนะครับ ก็เลย
ไปไหนอะเดินเหมือนรู้อะ
ก็เลยเอาเป็นภาพ ภาพบ้านสีสีข้างบนมาให้ดูแล้วกัน แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะไปไหนกันต่อเดี๋ยวรับรับชมเลยครับผม
อยู่ฝั่งนู้นนู่น
ร็อกชูกัน
โชคดีฮะ รอข้าวอยู่
ดูมันดูมันสิว่าดริงอยากกินอะไรดริงอ่ะ
ไม่เอาอ่ะ เดี๋ยวรอข้าวมาค่อยถ่ายใหม่ กะ กลับมาถึงห้องแล้วครับ ก็เป็นการเที่ยวที่แบบว่ามึนๆหน่อยวันนี้ แม่เวลามาในเมืองทีไรก็จะเป็นประมาณนี้ตลอดเลยนะครับ ก็สนุกดีครับการมาเที่ยว Melbourne ไปกินไอ้ร้านร้านที่เป็นแบบว่าอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยสีชมพูอ่ะไอ้อะไรมันชื่อร้านอะไรนะหมู Rock Sugar หรืออะไรเนี่ยแหละเหมือนเป็นร้านคนไทยหรือเปล่าไม่แน่ใจเป็นร้านเห็นมีคำว่าโชคดีด้วย เหมือนเป็นอาหาร อาหารแบบว่าไทยฟิวชั่นแต่ว่าเฟี้ยวเฟี้ยวถือว่าเฟี้ยวเลยครับ Melbourne จากการที่มาอยู่ในเมือง สองวันสามวันได้ไปกินนู่นกินนี่เยอะแยะมากเลย แล้วก็เหมือนอาหารที่นี่ก็อร่อยอร่อย แล้วก็บวกกับว่าเหมือนผมอาจจะยังไม่ชินนะมาจากที่อื่นอย่างเงี้ยคือเวลาไปที่ร้านไหนๆร้านปกติอะที่เมืองแคนส์นะครับ ก็คือเดินเข้าไปเลยเดินเข้าไปเลย แต่ร้านนี้คือแบบว่าส่วนใหญ่จะเป็นแบบต้องยืนรอเนาะใช่ปะหมู
อืมยืนรอบ้างเดินเข้าไปเลยได้บ้างอะไรเงี้ยแล้วแต่
แบบว่าแบบว่างงอ่ะ คือแบบตื่นเต้นแหละ แล้วก็ทริปนี้มากับพี่บิ๊กพี่ใหม่อะสนุกสนุกเหมือนประสบการณ์เปิดประสบการณ์ใหม่ๆก็ใช้ได้เลย แล้วก็เหมือน เดี๋ยวว่าจะหลังจากจบทริปนี้เดี๋ยวผมจะหาเวลาทำคลิปให้มากขึ้นแล้วกัน แล้วก็เดี๋ยวทำคลิปที่มีประโยชน์กับเพื่อนๆบ้าง ถามเกี่ยวกับเพื่อนๆของก้าแบบว่า working holiday มากันยังไงมาได้ไงอะไรเงี้ย เดี๋ยวจะหาเป็นแบบข้อมูลเผื่อแบบใครอยากจะสนใจอะไรเงี้ย ได้เป็น เหมือนเริ่มพูดวนๆละ เริ่มวนๆละ ยังไงถ้าเพื่อนเพื่อนชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe นะครับ แล้วเป็นกำลังใจให้กันด้วยครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับผม Pai Ka Tee in Melbourne ครับ ขอบคุณครับ
แล้วเจอกันค่ะ บ๊ายบาย
Hello passengers, if you're traveling in zone one and two, remember to touch on your Myki. You don't need to touch off. If you're just traveling in zone two, touch on and off.
ไอ้แพรไม่ได้ส่ง